โอ้ลูกสาวกินข้าวเองดู
วาวากระอึ้งเลย
โอ้
แล้วมันโดดตามเขาขี่มาหลายคัน
แซ่บป่ะ แซ่บป่ะลูกโอ้กินข้าวกะยา อืม กินข้าวอร่อย
ไม่เย่
โอ้เย
ไทยชาติ
กินข้าวกับปลากระป๋องกันนี่แม่
ชาติไทย
โอ้อร่อยหูหน่ะอู้เก่งจังเลย โทษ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 
ไทยชาติมาเกิดเป็น
<laughs> หนาไหม โอ้เห็นทรงผมแล้วประทับใจขนาดลูก พี่เดย์ไม่กินเหรอ ฮะพี่เดย์ไม่กินข้าวเหรอ ไม่กิน
พี่จะทำพี่จะทำ
ตายหัวอย่างเดียวพี่เดย์
พี่จะทำอันนี้ พี่ทำบ้านสูงสูงเลย
เนี่ยอย่าผลักพี่เนี่ย
พี่จะทำบ้านสูงสูง้
โอ ยพอได้เลยครับอยู่ใกล้ก็พอได้พัก อืม
แล้วเขาก็พี่ก็จะต่อด้วยหิน
ดูนี่น้องกินข้าวเนี่ย ดูหมูคำใหญ่ๆเลยอู้หมาเก่งกินเองด้วยเป็นไงล่ะ
ต้องพัง เอ้ยเกิด
เออเก่งหนูเก่งอ่ะ เออ กินกับปลากระป๋องพี่ดองเลย
อันนี้เป็นห้องพี่
เออ
เป็นห้องน้ำ
เจ้าของบ่กินบอกเอา
เจ้าของมากินบอกตานานากิน
อันนี้สนามเด็กเล่นนี่เขียน
สู่น้องบ่ได้ดูน้องกินเขาเนี่ยเออ เออเจ้า
เก่า
เออนายกินเจ้า โอ้
เครื่องเบียนไทย
เกาหลี
เออ
เดกัน
อืม
เอามาลองกันตอนนี้มันจะใหญ่
อร่อย
เกาหลีนะ
เออ
ใช่ใช่
โอ้เก่งเฮ้ยลูกสาวพอคือเก่งนะวะ
คนที่
ฮะ ลิลลี่เก่งไหม ฮะ สวัสดีจ้ากันเร็ว จ้า เดี๋ยวเฮ้ยคักขนาดที่เสียบ
ตักกินตักกิน
วางนี่หรอวะ
อ่าหนูกินเถอะลูกกินเถอะ
รถลุงตู่พังครับรถลุงตู่พัง
โอ้ แม่มเอาแม่มเอาเลยวะ เช้าอ่ะ
แล้วแม่เศร้า
ว่าทำไมวะไม่เอาต่อกับพี่วาดูนะ
เอออร่อยปลากระป๋อง
ดูนะ
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของรถเลยนี่
ข้าวเช้าโอ้คำใหญ่เถอะลูกโอ
เจ้าของรถเดี๋ยวเจ้าของรถมาไอ้คิน
้เก่ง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 
คินดูสูตรพี่คิน
โอ
คินดูสู้ตรพี่
เก่งแต่ว่า
เกิดเป็นไทยชาติหน้า
เออหนูกินเถอะลูกหนูกินเถอะกินให้อิ่ม
ไปก่อน มาเอ็นเก
มูน่ะเสียงเพิ่นน่ะ
ไอ้กู บอก
เอ้ยเสียงแม่ เขาก็บ่กินด้วย เออสู่น้องบ่ได้ด้วยน่ะ มูน่ะ หนูต้องกินข้าวนำกินนมนำบ่แม่นกินแต่นมพี่เด กินพ่อบอกว่าเนี่ย
โอ้
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาอีกแล้ว เสียงดังฟังชัดไม่เอา โอ้ยลูกไม่ยิดเลย
เกา